เมื่อราวๆเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน โอมได้ร่วมทำธุรกิจกับเพื่อน โดยทุ่มเงินเก็บเกือบทั้งหมดที่เขามีอยู่ แรกๆกิจการก็ดำเนินไปด้วยดี แต่แล้วก็เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ โอมเริ่มมีหนี้สินท่วมตัวเกินกว่าเขาจะจ่ายไหว ในที่สุดก็ถูกฟ้องล้มละลาย แต่ตอนนั้นน้องสาวของโอมยังเรียนอยู่ ส่วนคุณพ่อก็อายุมากแล้ว แถมสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดี โอมจึงต้องกลายเป็นเสาหลักของบ้าน ด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปี โอมพยายามทำงานพิเศษเพื่อส่งเสียตัวเองและน้องสาว รวมไปถึงเพื่อใช้หนี้ที่มีอยู่ แต่ด้วยการศึกษาที่เขาเรียนจบเพียงชั้นม สาม รายได้ของโอมจึงได้ไม่มากนัก หากค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็แทบจะไม่พอกินด้วยซ้ำ อามเครียดมากเพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไง ถึงจะหางานที่เงินเดือนเยอะๆ ให้พอกับค่าใช้จ่ายของคนทั้งครอบครัว แล้วยังพอมีเวลาให้ได้เรียนหนังสือไปด้วยได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้ไปปรึกษาเพื่อนที่คบกันมานาน เพื่อนคนนั้นแนะนำให้โอมลองไปเป็นเด็กส่งยาตามหมู่บ้าน ด้วยหน้าตาที่ซื่อๆเหมือนเด็กเรียน และความเป็นเรียบร้อย นิสัยดีคนแถวนั้นรู้จัก ก็คงทำให้ไม่มีใครสงสัยมากนัก แต่โอมลังเลอยู่นาน เพราะรู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย และอันตรายเป็นอย่างมาก ถ้าหากถูกจับได้แล้วก็เขาคงต้องถูกส่งตัวเข้าคุก และหมดอนาคตแน่ๆ แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นที่จะได้เงินดีและเร็วเช่นนี้อีกแล้ว สุดท้ายโอมจึงตอบตกลงรับทำงานนี้ เพื่อนคนนั้นจึงพาเขาไปแนะนำตัวกับเอเย่นขายยา ที่อยู่ละแวกนั้น เพื่อเรียนรู้วิธีรับออเดอร์และส่งของ จนสุดท้ายโอมก็ได้กลายเป็นเด็กส่งยาอย่างเต็มตัว อย่างที่เขาบอกกันว่าความเสี่ยงสูงผลตอบแทนยิ่งสูง รายได้ที่ได้จากการเดินยาในแต่ละครั้ง เรียกได้ว่าไม่ใช่เล่นๆ ยิ่งยามีจำนวนมากเท่าไหร่ หรืออยู่ในที่ที่อันตรายเท่าไหร่ ผลตอบแทนก็จะยิ่งมากเป็นทวีคูณ โอมทำอาชีพนี้ไม่ถึงสองปี ก็สามารถปลดหนี้ได้ แถมยังมีเหลือเก็บและใช้ จ่ายค่ารักษาพยาบาล รวมถึงส่งน้องสาวเรียนได้สำเร็จ โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาได้เงินมาได้อย่างไร แต่สุดท้ายเขาก็ถูกตำรวจจับได้ พร้อมกับเพื่อน และดูเหมือนว่าคนหนึ่งในแก๊งจะเป็นสายล่อซื้อในวันที่ถูกจับ โอมรู้สึกเหมือนว่าโลกทั้งโลกพังทลายลง ในหัวเต็มไปด้วยความสับสน จนคิดอะไรไม่ออก เขาร้องไห้จนแทบจะขาดใจ ยิ่งนึกถึงครอบครัวเท่าไหร่ เขายิ่งเจ็บปวด ที่สุดท้ายแล้วทุกคนต้องมาผิดหวัง และถูกตราหน้าว่าเป็นครอบครัวขายยา โอมจึงได้แต่ยอมรับทุกข้อกล่าวหาที่ตำรวจมอบให้ และหวังว่าจะผ่อนโทษจากหนักให้เป็นเบา เพราะถ้าให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี เขาจะได้รับการลดโทษลงบางส่วน และถูกจำคุกเพียงแค่ห้าปีเท่านั้น และนั่นจะเป็นประสบการณ์ที่เขาไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ชีวิตในคุกสำหรับเขาไม่ได้ยากลำบากมากนัก แต่ก็ไม่ได้สุขสบายเช่นกัน เพราะมีกฎระเบียบมากมายที่ต้องทำตาม บางครั้งยังถูกเรียกไปใช้แรงงานเช่น การขุดลอกท่อบ้าง ส่วนด้านจิตใจนั้นเรียกได้ว่าย่ำแย่อย่างมาก โอมรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก ได้แต่เหม่อมองกำแพงไปเรื่อยๆ ขณะที่วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า แม่ก็มาเยี่ยมบ้าง แต่ไม่ได้บ่อยมากนัก เพราะคุกแห่งนี้อยู่ไกลจากบ้านพอสมควร โอมใช้ชีวิตอย่างราบเรียบในคุกมาตลอด ประพฤติตนเป็นนักโทษที่ดี และหวังว่าจะได้รับการลดหย่อนโทษบ้าง เพื่อนร่วมคุกก็เป็นคนอัธยาศัยดี แม้จะไม่ค่อยพูดอะไร แต่ก็คอยช่วยเหลือกันตลอด ส่วนพวกขาใหญ่ในคุกเองก็ไม่ได้สนใจอะไรเขามากนัก แต่แล้วเรื่องก็เกิดขึ้นจนได้ โอมมีเรื่องทะเลาะกับนักโทษอีกคนที่เป็นลูกสมุนของขาใหญ่ จนถึงขั้นลงไม้ลงมือ เรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมาก มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่โดนผู้คุมจับแยกกันแล้ว ทั้งๆที่อีกฝ่ายเป็นคนมาหาเรื่องก่อน แต่เป็นเพราะผู้คุมมาเห็นตอนที่โอมกำลังขึ้นคล่อมร่างของอีกฝ่าย จึงทำให้ดูเป็นฝ่ายกระทำมากกว่า แถมคนนั้นยังเป็นลูกสมุนของขาใหญ่ ที่แม้กระทั่งผู้คุมเองก็ยังไม่ค่อยอยากจะยุ่งเกี่ยวเท่าไหร่นัก ดังนั้นเขาเลยกลายเป็นคนผิดไปเพียงฝ่ายเดียว ส่วนอีกฝ่ายแค่โดนตักเตือนและลงโทษเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โอมได้แต่สบถด่าในใจ ตลอดทางที่ถูกพาตัวไปที่ห้องขัง ผู้คุมที่พาตัวเขามานั้น เป็นชายวัยกลางคน ท่าทางขึงขัง แต่โอมสังเกตเห็นว่าผู้คุมคนนั้นเหลือบมองเขาเป็นระยะระยะ ด้วยสายตาสงสารกึ่งเวทนา ในตอนนั้นโอมคิดว่าแกคงแค่สงสาร ที่เขาต้องกลายเป็นคนผิดเท่านั้น แต่เมื่อเข้าไปในห้องขังนั้นแล้ว เขาจึงค่อยเข้าใจ
แกสวดมนต์เป็นใช่ไหม
ผู้คุมพูดออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ขณะที่ด้านหลังให้โอมเข้าไปในห้อง โอมขมวดคิ้วด้วยความสงสัย แล้วก็ตอบออกไปว่า
เป็นครับ งั้นก็ดี หมั่นสวดมนต์บ่อยๆนะ หวังว่าอีกสองอาทิตย์จะได้เจอกันในสภาพสมบูรณ์ รักษาตัวด้วย ถ้าเจออะไรแปลกๆก็อย่าทักล่ะ
คำพูดของผู้คุมฟังดูน่าสงสัย แต่โอมไม่ได้คิดอะไรมากในตอนนั้น สายตาเขากวาดไปทั่วห้อง ห้องขังนี้เป็นห้องสี่เหลี่ยมที่มีหน้าต่างบานเล็กๆอยู่บานเดียว ประตูปิดแน่นหนา และมีช่องอยู่ด้านล่างของประตู น่าจะมีไว้สอดถาดอาหารเข้ามาเท่านั้น เหมือนที่เคยเห็นในหนังไม่มีพิษ หลังจากกินข้าวเสร็จและส่งถาดอาหารคืนไปแล้ว โอมก็ออกกำลังกาย ด้วยการแกว่งแขน ขยับขาเล็กน้อย จากนั้นก็ล้มตัวลงนอน ไม่ว่าจะพยายามนอนอย่างไร ก็นอนไม่หลับ เลยนอนคิดอะไรไปเรื่อย เขาไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว แต่สังเกตจากอาหารที่มาส่งเป็นประจำ ทำให้พอเดาได้ว่า น่าจะผ่านมาแล้วสักห้าวัน หรืออาจจะนานกว่านั้น เพราะตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่นี่ อาหารการกินจากที่แย่อยู่แล้วก็ยิ่งแย่ลงไปอีก เพราะดูเหมือนว่าผู้คุมจะไม่ค่อยสนใจความเป็นอยู่ของนักโทษที่ถูกขังเดี่ยวมากเท่าไหร่นัก วันหนึ่งขณะที่โอมนั่งพิงที่ผนังและขยับตัวไปมานั้น จึงทำให้แผ่นสีที่ผนังหลุดลอกออก ซึ่งบริเวณที่สีหลุดลอกออกมานั้น เผยให้เห็นคราบสกปรก สีคล้ำๆเป็นวงแถบว่างอยู่บนผนัง เมื่อเขาลองลอกสีบนผนังดู ก็ปรากฏเห็นว่าที่ข้างๆคราบสกปรกนั้น มีอักขระบางอย่างเขียนไว้อยู่ ด้วยความเก่าทำให้โอม อ่านไม่ออกว่ามันเขียนว่าอะไร เผลอๆอาจจะไม่ใช่ภาษาไทยเสียด้วยซ้ำ จู่ๆ ก็มีเสียงกุกกักดังขึ้นมาจากประตู คล้ายว่าจะมีคนเปิดประตูเข้ามาจากด้านนอก แต่เพราะในห้องขังขณะนั้นมันมืดจนแทบมองอะไรไม่เห็น โอมจึงได้รีบยันตัวขึ้นแล้วเพ่งมองไป ปรากฏเห็นเงาคนตะคุ่มตะคุ่ม ยืนอยู่ที่บริเวณนั้น เขาจ้องมองร่างนั้นอยู่นาน ซึ่งอีกฝ่ายก็ไม่หันมาหาเสียที เขาจึงเรียกเบาๆ แล้วทำใจกล้าเดินเข้าไปหา ในที่สุดอีกฝ่ายจึงยอมหันหน้ามามอง หลังจากที่โอมพยายามเพ่งมองก็พอจะสังเกตเห็นได้ว่า ชายคนนั้นเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ สวมชุดนักโทษเก่าๆ ที่มีแต่รอยสกปรก ผิวคล้ำ ทั่วทั้งตัวมีแต่รอยสักยันต์เป็นรูปต่างๆ ดูแล้วเหมือนคนเล่นของ และบนศีรษะของเขามีผ้าคลุมผูกเอาไว้แน่น โอมพยายามชวนคุยเพื่อคลายความอึดอัด แต่ชายคนนั้นไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่นัก เขาเพียงจ้องมองโอมนิ่งๆ ด้วยดวงตาดุดัน จนสุดท้ายโอมจึงยอมแพ้และถอยกลับไปนั่งที่เดิม ไม่นานนักชายคนนั้นก็ยอมเอ่ยปากในที่สุด
มึงมีอะไรให้กูกินไหม
น้ำเสียงน่ากลัวของชายคนนั้น ทำให้โอมรู้สึกไม่กล้าขัดใจ เขาจึงหยิบขนมที่แม่ฝากผู้คุมมาให้ออกมา แล้วยื่นให้ชายคนนั้น แต่ทว่าชายคนนั้นไม่เอื้อมมือมารับเสียที โอมจึงตัดสินใจวางขนมไว้ที่พื้น แล้วพยายามข่มใจหลับต่อ คืนนั้นอากาศเหน็บหนาวกว่าทุกคืน เสียงหมาซึ่งพวกผู้คุมเลี้ยงไว้ ก็พากันหอนจนรู้สึก ทั้งน่ารำคาญและหลอนในเวลาเดียวกัน โอมแอบหันหน้าไปมองที่ชายคนนั้น และพบว่าเขายังคงนั่งนิ่งอยู่ที่ริมประตู ดวงตาจดจ้องไปที่บริเวณแม่กุญแจ วันต่อมาในเวลาเช้าตรู่ ชายลึกลับคนนั้นก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม คล้ายกับไม่ได้ขยับตัวไปไหนทั้งคืน ข้างตัวเขาเป็นถาดอาหารที่วางไว้ อามนั่งมองอยู่ครู่ใหญ่ก็ไม่เห็นว่าอีกฝ่ายจะแตะต้องอะไร จึงสรุปไปว่ามันเป็นของเขา และรีบคว้าถาดอาหารมากินอย่างรวดเร็ว
แบ่งกูกินหน่อยสิ
เสียงชายคนนั้นดังขึ้น แต่คราวนี้เสียงมันฟังดูแหบห้าวและยานคราง จนโอมถึงกับสะดุ้ง และถามกลับไปว่า ทำไมจึงไม่มีถาดอาหารของอีกฝ่าย จะว่าถูกเก็บไปแล้วก็ไม่น่าใช่ ชายคนนั้นตอบเพียงว่า
ไม่มีคนให้กินอะไรมานานแล้ว
โอมจึงแบ่งอาหารส่วนหนึ่งไปให้ ชายหนุ่มก็รับไปกินอย่างหิวโหย จนเกือบเรียกได้ว่าเป็นการสวาปาม ทำให้โอมอดรู้สึกสงสารไม่ได้ ตอนที่กำลังส่งถาดอาหารคืน โอมก็สังเกตเห็นว่าขนมที่เขาให้ไปเมื่อวานยังคงวางอยู่ที่เดิม โดยไม่มีการแตะต้อง เมื่อเอ่ยปากถามอีกฝ่ายก็ตอบเพียงว่าให้เอาไปกินได้เลย เพราะเขาไม่ชอบกินเท่าไหร่ โอมจึงรีบแกะมันกินทันที โดยที่มีชายหนุ่มคนนั้นนั่งมองอยู่ โอมเองก็มองชายหนุ่มกลับไปเช่นกัน แสงสลัวสลัวที่ลอดผ่านเข้ามา ทำให้เขาเห็นได้ชัดเจนกว่าเมื่อคืน และเห็นว่าสิ่งที่อยู่บนศีรษะของชายหนุ่มเป็นผ้าโพกหัวที่มีรอยเปื้อนถูกพันมัดไว้แน่น โอมนึกอยากจะถามว่ามันคืออะไร แล้วทำไมจู่ๆชายหนุ่มคนนี้ถึงได้มาอยู่ที่นี่ แต่เมื่อเห็นดวงตาลึกโหลไร้ประกายของอีกฝ่ายแล้ว โอมก็ตัดสินใจไม่ถามจะดีกว่า ทุกๆมื้ออาหาร โอมจะต้องแบ่งให้ชายคนนั้นกินด้วย โอมเองก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมผู้คุมถึงไม่เอาอาหารอีกถาดมาส่งให้ด้วย แต่ก็ไม่กล้าถามจุกจิก เพราะกลัวว่าจะถูกกลั่นแกล้งให้อยู่ที่นี่เพิ่มอีก และดูเหมือนว่าชายคนนั้นเองก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนใจอะไรมากนัก เวลาผ่านไปราวๆหนึ่งอาทิตย์ ชายคนนั้นดูสมบูรณ์แข็งแรงกว่าเก่า เขาบอกให้โอมช่วยแกะผ้าโพกหัวออกให้หน่อย แม้โอมจะรู้สึกฉงนสงสัยแค่ไหน แต่โอมก็ทำตามอย่างว่าง่าย จนกระทั่งตกดึก โอมเกิดหิวขึ้นมา และขนมที่เคยเก็บไว้ก็กินหมดไปแล้ว โอมจึงลองเอ่ยปากขอกับชายคนนั้นดู เผื่อว่าเขาจะมีเก็บไว้บ้าง ซึ่งชายหนุ่มก็ไม่ได้ปฏิเสธ เขาหยิบเอาอาหารที่ปั้นรวมๆกันไว้เป็นก้อนยื่นมาให้ โอมพูดขอบคุณและรับใส่มือมา แต่เมื่อกัดเข้าปากไปแล้ว โอมก็บ้วนทิ้งแทบไม่ทัน อาหารที่รับมานั้น มันเป็นก้อนข้าวเน่าๆเหมือนจะบูด และยังมีหนอนไต่ยัวเยี้ย พอกัดเข้าปากไปแล้ว กลิ่นเหม็นเน่าก็โชยฟุ้งขึ้นมา จนเขาแทบจะสำลัก โอมรีบขว้างมันทิ้งทันที และหันไปมองชายหนุ่มที่กำลังนั่งหันหลังให้ เขาค่อยๆหันกลับมามองที่โอม แต่แทนที่จะเอี้ยวตัวกลับมาเช่นคนปกติทั่วไป ชายหนุ่มกลับหันมาเฉพาะหัว จนคอหักดังกระรอบ จากนั้นก็ค่อยๆเผยรอยยิ้ม ริมฝีปากนั้นฉีกกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันก็ฉีกออกยาวไปถึงใบหู เนื้อที่ปริแตกมีเลือดสีดำไหลซึมออกมา พร้อมกับหนอนแมลงที่ตายออกมาจากรอยฉีกนั้น ดวงตาทั้งสองข้างของเขากลวงโบ มองเข้าไปเห็นเป็นเส้นเอ็นรุ่งริ่ง ส่วนหัวนั้นอยู่ไปข้างหนึ่ง คล้ายกับโดนของแข็งทุบ โอมเผลอร้องออกมาจนสุดเสียง เขากระเถิบตัวหนีไปจนสุดขอบห้อง สวดมนต์ทุกบทที่เขาพอจะนึกออกได้จนหมด แต่ก็ไม่อาจจะหยุดยั้งผีร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามาหาเขาได้ แผ่นหลังของโอมสัมผัสกับผนังห้องอันเปียกชื้น เมื่อหันไปมองก็พบว่าเป็นรอยเลือดขนาดใหญ่เต็มผนัง ตรงจุดที่เขาเห็นว่าเป็นคราบเปื้อนในตอนแรกนั่นเอง แต่จู่ๆ ในห้องขังก็ปรากฏว่ามีคนเพิ่มมาอีกสามคน ผีร้ายตนนั้นละความสนใจจากโอม แล้วพุ่งเข้าไปจัดการกับคนทั้งสามแทน เกิดการต่อสู้กันอย่างรุนแรงจนชุลมุนวุ่นวาย ส่วนโอมได้แต่นั่งตาโตตกตะลึง มองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า อย่างไม่ละสายตา ผีร้ายสามารถจัดการกับคนกลุ่มนั้นได้อย่างรวดเร็ว จนทั้งหมดลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้น จากนั้นก็มีพวกผู้คุมวิ่งกรูกันเข้ามา แต่โอมสังเกตรู้ว่านั่นไม่ใช่ผู้คุมจริงๆ เพราะเขาไม่เคยเห็นหน้าผู้คุมเหล่านี้มาก่อน ผู้คุมพยายามวิ่งเข้าไปจัดการกับผีชายหนุ่ม แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถสู้ได้ เพราะผีชายหนุ่มนั้นแข็งแกร่งมาก แถมยังฟันแทงไม่เข้า จนผู้คุมบาดเจ็บไปหลายคน ในที่สุดผู้คุมคนหนึ่งก็นำเอาเศษผ้าถุงมาครอบหัวชายคนนั้น ทำให้ของเสื่อม แล้วจึงค่อยเข้าไปจัดการ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะจัดการได้ง่ายนัก ผีชายหนุ่มตนนั้น ถูกอัดเข้ากับกำแพง แล้วทุบหัวด้วยไม้อย่างแรง จนยุบไปข้างหนึ่ง แต่ดูท่าทางยังพอมีแรง เดินโซซัดโซเซมาที่หน้าประตู คล้ายจะพยายามหนี แต่สุดท้ายก็ล้มลงสิ้นใจตรงนั้น ตรงที่ชายคนนั้นมักนั่งหันหลังให้กับโอมอยู่เสมอ เมื่อรู้สึกตัวอีกทีผีร้ายตนนั้นก็หายไปแล้ว เหลือเพียงแต่ความรู้สึกสยองขวัญยังอบอวลอยู่เต็มห้องขังห้องนี้ ทุกๆคืน โอมจะเห็นฉากเหตุการณ์นั้น ฉายซ้ำแล้วซ้ำอีก ภาพที่ชายหนุ่มมีเรื่องกับเพื่อนร่วมคุก ฆ่าคนเหล่านั้น ฆ่าผู้คุม และสุดท้ายก็ถูกผู้คุมฆ่า วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาแบบไม่จบสิ้น ทุกครั้งเหตุการณ์จะจบลงที่ชายหนุ่มในร่างเน่าเปื่อย มีแต่เลือด มานั่งแสยะยิ้มอยู่ตรงหน้าของโอม เวลาที่จะหลับตาลง จมูกของโอมจะได้กลิ่นเหม็นเน่าหน้าสะอิดสะเอียน ได้ยินเสียงกรีดร้อง สลับกับเสียงสวดท่องมนต์คาถา เสียงหัวเราะอย่างคลุ้มคลั่ง บางครั้งตอนตื่นขึ้นมากลางดึก โอมจะเห็นศีรษะที่ถูกทุบจนกะโหลกยุบของชายคนนั้น นอนอยู่ในระยะประชิด จนโอมกินไม่ได้นอนไม่หลับ จวนเจียนจะเป็นบ้าเต็มทน แต่ผีร้ายตนนั้นก็ทำอะไรเขาไม่ได้ และเราก็ถึงเวลาที่โอมจะได้ออกจากห้องนั้นเสียที ผู้คุมที่มาเปิดห้องมีสีหน้าแปลกใจ ที่เห็นโอมยังคงมีสติดี ไม่ได้คลุ้มคลั่งไปเหมือนกับนักโทษคนอื่นๆ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความดีใจเช่นเดียวกัน โอมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้คุมฟัง รวมถึงสารภาพเรื่องที่เขาแอบลอกผนังออก จนเกิดเรื่องราวทั้งหมด ตอนออกมาจากห้อง ผู้คุมบอกว่าเหตุการณ์ที่เขาเห็นในห้องขังนั้น มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานมาแล้ว นักโทษส่วนมากที่ถูกแยกมาขังที่ห้องขังนี้ บางคนถึงขั้นเสียสติเป็นบ้าไปเลย บางรายถึงขั้นช็อกจนเสียชีวิต ทางคุกจึงต้องเชิญหมอผีมาทำพิธีสะกดวิญญาณเอาไว้ นั่นคือที่มาของอักขระประหลาดบนกำแพงที่โอมเห็น และได้แกะมันทิ้งไป ส่วนที่มันไม่สามารถทำร้ายโอมได้ อาจเป็นเพราะยังมีบุญคุ้มครองอยู่ และไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายเหมือนนักโทษคนอื่นๆ ที่เคยถูกขังในห้องนี้ โอมเพียงแค่หลงผิดไปเท่านั้น หลังจากอยู่ในคุกได้ราวห้าปี โอมก็ได้รับการปล่อยตัว เขาเปลี่ยนชื่อและนามสกุลใหม่ กลับไปเรียนในมหาวิทยาลัย และตั้งใจประกอบอาชีพสุจริตมาตลอดจนถึงวันนี้